ดูเห็ดละโงกขาวมาออกกลางป่า กลางห้วยในภูเขาค่ะ เห็ดละโงกขาวมาบานกลางหุบเขาค่ะ ดูเอาเด้อเห็ดละโงกขาวมาบานกลางหุบเขาแล้วค่ะ สวยงามมาก อันนี้กดคุณแม่ค่ะ น้อมบุญให้ทุกคนนะคะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ ดูภูมิทัศน์ข้างๆ เอาเจ้าเหมียวมาด้วยคางอยู่นั่นว่าไงลูกฟ้า นี่ช่วยใช่ไหม เจ้าเหมียวมาธุดงค์ด้วยนะคะ ทั้งสามตัวเลย นี่สายฟ้า เออเจ้าสายฝนนี่งอแงขังไว้ในกรงก่อนเนี่ย เอาออกมาข้างนอกก็แล่นเข้าป่า มากระดิ่งกันไปเหี่ยอยู่ป่าแล้ว ร้ายนักให้ขังอยู่ในกรงนี่ก่อน เนี่ยอ้ายเขาก็ยังอยู่มะเมาะแม่แม่เนี่ยผูกเชือกให้ เอามากินหารซะลูก เห็ดละโงกบานกลางหุบเขาค่ะ ผึ้งสามดอก เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนู่นไกลๆ สามคน โมทนาสาธุค่ะ เอาไอ้เหมียวมาธุดงค์ด้วย สิบห้าชีวิต กับแมวสามชีวิต รวมเป็น สิบแปด วันที่สามสิบจะตามมาสอง เป็นยี่สิบพอดี